อ่ะ พี่น้องว่ามันลั่งหยังนี่ มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ส่งมาแต่ปักใต้หมดเลยนี่ ลั่งอีหยังล่ะ
อ่ะมาเบิ่งนำกัน
อ้าวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาเบิ่ง กำลังเปิดกำลังเปิดกำลังลุ้น แอนแอนแอน เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้วเปิดแล้วลั่งอีหยัง
อืม อืม
มาลุ้นน้ำกัน ลั่งหยัง โอ้ หมากสตอพี่น้อง โอ้โห โอ้ ล่างหมากสตอ หมากสตอมาจากปักใต้พี่น้อง
ตัวใหญ่
โอ้ยมาแล้วสตอมาแล้ว
ตัวใหญ่